เว้ย ขึ้นแล้วครับทุกคนขึ้นแล้วครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เหลาโครงว่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาประกอบครับ ก็ ทำเชือกเป็นห่วงนะครับ นี่ครับแบบนี้นะ อันนี้เป็นไม้ปีกนะครับ ก็เอาไว้ตรงกลางนะ ก็โอเคนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ ว่าวที่ผมกำลังจะทำเนี่ยก็เป็นว่าวอีลุ่มครับ แบบไม่ใส่หางนะ นะครับ ก็จะทำเหมือนว่าวปักเป้าเลยนะครับ อ่า ก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ผมก็มัดโค้งว่าวแบบนี้นะ เนี่ย เห็นไหม แบบนี้นะ อีกข้างหนึ่งก็เป็นแบบนี้ เนี่ย มันก็จะทำให้แน่นขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะ กล้องไม่โฟกัสครับ เนี่ยข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ปีกว่าวนี่เราให้อ่อนๆนะครับ ปีกว่าวนี่เราให้อ่อนๆนะ เอาอ่อนๆเลย เนี่ย ดูครับทุกคน อ่อนๆเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาวัด ตรงปีกว่าวครับ อีกข้างหนึ่งนะ นี่ครับ ก็เอามาวัดตรงนี้ ก็มัดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอามา วัดกับอีกข้างนี้นะ เนี่ย ให้มันเท่ากันนะ แล้วก็เอามาทางนี้ครับ นี่ครับ ว่าอีลุ้มไม่ใส่หาง ก็ต่อไปนะครับ ก็วัดตรงนี้มาสัก เท่านี้นะครับ ครึ่งนิ้วนะ ตรงปลายนิ้ว ตรงนี้ แล้วก็มัดได้เลยครับ โอเคครับ ก็เอามาผูกไว้ข้างบนนะครับ หัวว่าว ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะ เอกก็จะเอาไปติดกระดาษนะครับ อ่า นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ติดด้วยสมุดนะ ก็ไม่มีกระดาษแล้ว นี่ครับ โครงว่าวข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะ เนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลองนะครับ ก็จะมาผูกเขาว่าวนะ นี่ก็ใช้เชือกนะ เนี่ย แล้วก็จะ จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะ นี่ครับก็จะอยู่แบบนี้เลย ไม่ต้องใส่หางนะครับ โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ ก็มีลมด้วยนะครับ นี่ครับว่าวของเราก็จะมาวิ่งกันเลยครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เว้ย ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับทุกคนขึ้นแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ทันติดลมนะครับโอ้หมุนหมุน ทำไมไม่ขึ้นล่ะ โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหมทุกคน โอ้ยทำไมมันสั่นวะ โอ้โหแนม ผมมองไม่เห็นครับแสงแดดแรงมากเลย ดูดูมันส่ายหัวครับ <laughs> นี่ก็คือว่าวอีลุ้มไม่ใส่หางนะครับ โอ้ทุกคน โอ้ตอนนี้ร้อนมากครับแดดแรงมากนุ่น ว่าวเราก็จะตกนะ ไม่มีลมแล้วครับ ดูมันหมุน เอ๊ะ ทุกคนร้อนมากเลยครับ ก็ขึ้นดีอยู่ครับ